Sword Art Online Progressive ภาคสอง
เออครับ
อืมทาง
คุรากิยูยามิโนะสแกโซ
ทางพี่จิน เออคืออะไรนะสแกโซแห่งอะไรนะสนธยาโศก
สแก
ชื่อเออชื่อภาษาไทยคือแบบว่า
เออแต่สนธยาส่งนะดิ
ใครที่ได้ดูช่องพี่พี่เอิญโปจิหรือทางแจมก็คือผมได้ไปร่วมกับพี่เอิญโปจิพูดคุยเกี่ยวกับภาคนี้ไว้หน่อยนะครับตอนนั้นเอ่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับก่อนจัดไลฟ์นั่นแหละนะครับใครก็ใครได้ดูก็จะเห็นแหละว่าเราก็คุยกันว่าไอ้เชี่ยเนื้อเรื่องภาคนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะแล้ว
ทำไม อืม อืม
Sword Art Online เนี่ยมัน
อืม
มันเฮ้ยมันยุคนี้จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยภาคใหม่ยังออกมาอีกเนี่ย Sword Art มันยังไปได้อยู่จริงๆเหรอวะในตลาดญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เท่าที่พี่จินไปดูมานะครับก็อยากจะให้พี่จินรีวิวหน่อยว่าที่ดูมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อืม
ก็คืออ่ะก็ว่ากันไปเรื่องไอ้นะ Scherzo of the Deep Night นะเป็นภาษาอังกฤษนะ Scherzo คืออะไรก็
ครับ
Scherzo ก็จะเป็น
อืม
อารมณ์แบบซิมโฟนีอ่ะอารมณ์แบบเป็นบทเพลงเป็นอะไรนะเป็นช่วงช่วงหนึ่งเป็นองค์หนึ่งของเพลงคลาสสิกอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม ครับ
เออแต่เราจะไม่ค่อยใช้คำนี้ก็เลือกใช้คำนี้นะก็ จริงๆ Scherzo ที่หมายถึงเลยนะเป็นเป็นเป็นจะเป็นองค์ที่
อืม
ใช้สำหรับพวกปื้มให้ที่มันสนุกสนานนะความรวดเร็วอะไรอย่างนี้แต่แต่จริงๆ
อืม
<laughs> เนื้อหาอื่นพอควรนะ
อ่าครับ
<laughs> จริงๆเนี่ยก็คือจากชื่อเรื่องซึ่งเล่มนี้ดัดแปลงมาจาก
อืมอืมอืม
นิยายเล่มที่สี่ของซีรีส์ Progressive
ครับ
แต่เป็น movie ที่สองนะอาจจะงงก็คือจริงๆอะ
อ่า
movie แรกเนี่ยเอาครึ่งแรกของเล่มแรกมา
อืม อืมครับ
และ movie ที่สองคือข้ามไปเล่มสี่เลย
ห่อ
อ่าก็เอ๊ะก็เราก็ส่งคนก็สงสัยเอ๊ะสรุปว่าเนื้อเรื่องก็เป็นเนื้อเรื่องแบบแต่งใหม่ให้เป็นอย่างนี้ไหมเราจำเป็นต้องได้ไปดูนิยายต่อไหม
อืมอืม
อ่านิดนึงครับก็คือ ในหนัง
อืม
ข้ามไปสองเล่มเหมือนจะเป็นภาพยนตร์ที่เป็น original นะแต่เนื้อหาในเหตุการณ์ที่ข้ามกับถูกอ้างอิงใน <laughs> ภาพยนตร์เรื่องนี้ <laughs> ซะงั้น
อ๋อ
เออนั่นแหละคือจะมีอยู่ตอนหนึ่งตอนแรกสุดเลยโทษทีอาจ
อืม
spoil นิดนึงแต่ว่าพอให้พอคนแบบคนที่อ่านนิยายให้พอเข้าใจ
อืม
concept ว่าเอ้ยให้มึงคือข้ามไอ้นะเล่มหนึ่งไปแล้วก็เนื้อหาไปเล่มสี่แปลว่าเนื้อหาเล่มสองเล่มสามมันถูกตัดออกมาเลยเหรอ
ครับ
มีการพูดถึงครับผมก็คือฉากที่คิริโตะดวลดาบกับใครคนหนึ่งซึ่งเป็นฉากสำคัญในเล่มสอง
อืม
ถูกพูดถึงกล่าวถึงแบบว่าคนไม่อ่านนิยายมีงง
อืม อืม
ถามว่าสำคัญมากไหมมันก็ แค่บอกถึงความสำคัญว่าคิริโตะไม่ไม่ได้เพิ่งมารู้จักกับบุคคลกลุ่มนี้ครั้งแรกคือคิริโตะรู้จักบุคคลกลุ่มนี้โดยที่อาซึนะไม่รู้คือต้องการจะบอกประมาณนี้
อ๋อ อืม อืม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 
แต่ก็เหมือนกับบอกอ้อมๆว่าเออใครใครมีโอกาสซื้อนิยายก็รบกวนกรุณาอุดหนุนนิยายผมหน่อยครับอะไรอย่างงี้
เอางั้นเลยนะ
เออบอกว่าจะดีอย่างเฮ้ยแบบนี้จะดีเหรอวะเรคี
แหม
<laughs> แต่อย่างที่บอลเคยพูดแหละเขาอยากจะขายอะไรก็เรื่องของเขาแล้วกันนะครับผม
ครับ
อ่าเอาเรื่องแรกคุณภาพของภาคแรกนี่เราเคยชมกันไปถ้าเกิดใครจำไลฟ์ที่เคยรีวิว
อืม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 
ภาคแรกได้นะโอ้โหบอกชมภาพสวยการกำกับภาพคิดมาดีแล้ว
อืม
พอภาค สอง แม่งภาพ drop กว่าภาค แบบ คือภาค หนึ่ง สวยขนาดเนี้ย จริง ๆ ภาค สอง มันก็โอเคอะ แต่ว่าภาพมัน drop ลงมาเยอะ
อืม
เออ แบบว่ามีฉากหนึ่งเว้ยตลกมากเว้ย คือเป็นฉากของภาค
ฮะ
สอง แหละ แล้วพอ flashback ภาพ หนึ่ง เว้ย คือภาพกระโดดแบบเห็นเลยอะ บอก โอ้ ไม่ต้อง flashback ก็ได้อย่างงั้นน่ะ
โอ้
<chuckles> คือเอาเอา
โห
เอาภาพจากภาค หนึ่ง มาเลย ใส่ตรงกลางมันเลยกระโดดไง เออ
อืม คุณภาพไม่เท่ากันว่างั้น
อืม อา ประมาณนั้นอา
อ่า
ครับผม
อะไรกันวะ
อาแต่ถึงแม้คุณภาพภาพจะ drop นะ แต่ว่าการเดินเรื่องภาคเนี้ยสนุกกว่าภาคแรกนะสำหรับผมนะ
อืม อืมครับ
เออ อย่างที่เราอ้างอิงบ่อย ๆ ว่า สำหรับคนที่อ่านนิยายมาแล้วเนี่ยว่าจะ กลัวจะดูไม่สนุก ก็คือภาคหนังก็ยังมีส่วนบิดเนื้อเรื่อง
อืม อืมอืมอืม
เหมือนกับแบบภาคแรกอะที่เราเคยคุยไปอะครับผมถึงจะแม้บาง
ครับ
อา คนที่อ่านนิยายมาก็ต้องเตือนก่อน เพราะว่ามันมีหลายฉากที่คนอยากเห็นเป็นอานิเมะ ผมบอกเลยแล้วกันว่าฉาก Gondola คนไม่อ่านนิยายมาคงงงแน่ แต่ค่า อะ ใครอ่านนิยายมาฉากนี้ก็เป็นฉากเด่นฉากหนึ่งในเล่ม สี่ ไม่มีนะครับผม
อืม อ่ะไม่เอาพูดพูดมานี่คือแบบผมตั้งตารอคอยว่า
<chuckles>
คุณพี่จินอาจจะบอกว่าโอ้โหนี่ซีนโอ้โหซีนนี้นะคุณพอเป็นภาพเคลื่อนไหวบนจอนะมันจะแบบว่าโอ้โหมันจะ
ไม่มีครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะตัดทำไม
อ้าว
ไม่มี
อะไรวะ
อาจจะนั่นแต่
เออ
แต่อาจจะมีเหตุผลเดี๋ยวผมอธิบายตอนหลังแล้วกัน
อืม
แต่ฉากไฮไลต์แบบไฮไลต์จริง
อืมอืมครับ
ๆ เลยอยู่ที่ฉากดวลดาบในอาบน้ำว่ามันจะโดน ในบ่อน้ำร้อนแล้วจะถูกตัดไหม โอ้โฮ ฉากนี้ตัดได้ที่ไหนอะ ตัดไม่ได้ ยังมีอยู่ไม่ถูกตัด <chuckles>
อ่า อ่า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 ครับ
อันนี้ไม่ได้ อ่า อันนี้ว่าสมอ
อืมอืมอืม
สปอยล์คนอ่านนิยายกันประมาณหนึ่ง
อืมอืม
<clears throat> ถามว่าทำไมถึงกระโดดข้ามไปเล่ม สี่ เลย อาจจะเพราะว่า คือในหนังถ้าเกิดใครดูภาค หนึ่ง มา ก
อืม็อืมอืม
คงจะรู้ว่าคราวเนี้ยเขาต้องการเน้นบทของอาสึนะมาก
ครับ
ๆ อืมเพราะในเล่ม
อืม
สอง เล่ม สาม อะ อาสึนะก็จะบทน้อยลงนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าคิริโตะจะเป็นบทแบบคิริโตะโชว์ความสามารถ
อืม
เอ่อแบบไปดวลดาบอะไรพวกนี้ก็อาจจะ
อืม
อะไรนะ บทเบียด เบี่ยงเบนจุดประสงค์ของภาคหนังที่จะดันอาสึนะนิดหนึ่ง ก็เลยข้ามไปบทที่ สี่ ที่ในต้นฉบับนิยายอาสึนะเขาจะมีบทเยอะหน่อยหนึ่ง
อ่า อืมครับ
อืม แต่ในขณะที่ต้นฉบับนิยายในบทอาสึนะในเล่มนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะ
อืม
ยังเพิ่มบท
อืม
original ใส่เข้าไปอีก หลายบทที่ไม่มีในต้นฉบับนี่ก็ดันอาสึนะสุด ๆ เลยในภาค movie นี้
จริงๆผมมีความสงสัยในใจอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็คือแบบว่าคือ Sword Art Online ตัวละครหญิงตัวอื่นๆนะค่อนข้างจะ
อืม อืม
อ่าเป็นที่พูดถึงเป็นที่แบบว่าชื่นชมติดตามกันเยอะโดยเฉพาะแบบอย่างชีนอนอะไรเงี้ยนึกออกว่า
อา
เออมันจะถูกพูดถึงเยอะหรืออย่างอะไรอลิสป่ะสาวผมทองในซีซั่นไออนิเมะซีซั่นก่อนนู้นอะไรเงี้ยคือ
ๆ อาใช่นู่น Alicization อืม
เออซึ่งรู้สึกว่าคือตัวละครหญิงตัวอื่นเนี่ยมันเอาพูดก็พูดตรงๆก็คือ
อา
มันเด่นเบียดรัศมีของอาซึนะค่อนข้างมากพอสมควร
อะฮะเพราะไม่มีบทอะช่วยไม่ได้ <chuckles>
ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วอ่ะก็คือ หลักๆแล้วอ่ะผมก็เข้าใจนะเว้ยว่าตาม
เออ
story แล้วอ่ะอาซึนะควรจะเป็นตัวละครหญิงที่มีความสำคัญมากที่สุดแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องที่มันผ่านมาเนี่ยตัวละครหญิงตัวอื่นเนี่ยก็มีสีสันมากไม่แพ้กัน
อืม
เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลย
อืม
สงสัยหรือว่าสงสัยว่า เออเขาตั้งใจที่จะที่จะให้รู้สึกว่าเออ ทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนรู้สึกว่าเออมีผูกพันกับอาซึนะมากขึ้นหรือรู้สึกว่าเออ
อืม
ตัวละครตัวนี้น่าจดจำมากขึ้นก็เลยแบบว่าพยายามหา moment นี้มาผลักดันเขาแล้วโดยเฉพาะ Sword Art Online Progressive ไอเซตไอซีรีส์ Progressive เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยอย่างดีหรือเปล่าที่จะทำให้แบบเออเฮ้ยเฮ้ยหันมาสนใจอาซึนะสักที
อืม
Notice me เซมไปอะไรเงี้ยจะจะแง่ในแง่นั้นหรือเปล่าเนาะ
อืม <chuckles> ก็จริง อ๋อ ใช่ เพราะจริง ๆ แล้วอย่างถ้า
อืม
Progressive เนี่ย คือเนื้อหาของว่า เฮ้ยอาสึนะมีพ่อแม่ยังไง
ครับ
มีพี่ชายนะ
อ่า
พี่ชายเป็น
อ่า
Sitcom นะ นี่คือเราจะรู้ตั้งแต่ต้น
อืมอืม
Progressive เลย แต่กว่าเราจะรู้เรื่องราวครอบครัวของอาสึนะ
ครับ
จะรู้นิดหนึ่งตอน
อืม
Fairy Dance
อ
มีเปรยืออกมานิดหนึ่ง
ม
เออ สภาพครอบครัว แล้วจะไปจัดเต็มตอน Mother Rosario
อ่าอ่าครับผม
โอ้โฮนั่น Mother นั่น Mother Rosario นี่คือหลังจากนั่นอีกนะ หลังจาก Gun Gale อีกนะ
อื
<chuckles>
มอืมอืม
ล่อไป เล่มแบบเล่ม เจ็ด เล่ม แปด เล่ม เก้า เลยอะ เออ แต่คราวเนี้ยก็คืออาศัยช่องว่างของ Aincrad ที่ไม่ได้อธิบายเอาไว้ เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเกิดเป็น
อืมอืม
Aincrad อย่างตอน Sword Art นู่นนี่ก็คือเราจะรู้ว่า
อืม
คิริโตะเจออาสึนะที่ตอนประชุมใช่เปล่า
ครับ
แล้วก็เรื่องก็ตัดฉับมาเลยตรงเป็นแก้ไขคดีฆาตกรรมปริศนาใช่เปล่า จำได้ใช่ไหมภาคทีวีเออ
อ่าอ่าก็ใช่ใช่
แล้วกระโดดไปนู่นเลย กระโดดไปเจอไปเข้ากิลด์เลย
อืมอืมอืม
ก็คือเราจะไม่รู้ว่าคิริโตะกับอาสึนะเนี่ยมีเรื่อง มีการผจญภัยระหว่างนั้นยังไงไอ้
เออมีโม moment ด้วยกันยังไงเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีความจังหวะโดดๆนิดนึงว่าอ่ะสนิทกันเร็วจังอะไรเงี้ยนิดหน่อยนิดหน่อยมีความรู้สึกอย่างนั้นอืม
Sword Art อืม เออ อะไรอย่างเงี้ยอื ม ใช่ ก็เลย Progressive ก็เหมือนกับ เป็นจุดเติมเต็มว่าเออ
อืม
ไอ้ช่วงเนื้อหาที่ว่า เฮ้ย มันสนิทกันได้ยังไง มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืมอืมอืม
ก็
ครับ
เป็นการเล่าเรื่องใหม่ไปเลยแล้วกัน จะบอกว่าเติมเต็มจากภาคเก่าก็ไม่ใช่
อ่า
เพราะเนื้อเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ภาคเก่าแล้ว มันเหมือนกับ
อืมอืมอืม
แหม จะ <chuckles> Multiverse <chuckles>
<laughs> เออนะ
อะไรอย่างงั้นนะ อา ก็คือตามนั้น
ครับ
ก็คือ แล้วก็นั่นก็มีแถมมีตัวละครที่ไม่มี เอ่อ ใน อ ในภาคก่อน ๆภาคมาอีก
อืม
Multiverse แรก อย่าง Mito อย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่มีเลย
อืมอืมอืม
ก็เป็นตัวละคร
ครับ
original ที่มาเสริมอะไรนะเสริมมิติให้กับอาสึนะ
อืม อืมอืมอืม
เพิ่มเข้าไปอีก อืม
อ๋อเออจริงๆตัวนั้นก็ตัวตัวละครเนี่ยถึงบอกว่าตัวละครนั้นเองก็แบบเหมือนมาแบบมาแย่งความนิยมจากอาซึนะอยู่นิดหน่อยหน่อยเหมือนกันนะสำหรับผมนะก็รู้สึกนิดหน่อยนะ
ใช่ก็เพราะ อืม
เออ
ก็เขา คือเขาก็พยายามอะ คือ air time จริง ๆ ก็น้อยแหละ แต่ก็ต้องจัดให้มีอะ
อืมอืมอืม
คือภาคนี้ก็จะไปเน้นกับสาวน้อยนักขายข่าวอีกคนหนึ่งมากกว่าคือ
อ่า
อาโก้
ครับ
อ่า โอ้โฮ บทเด่นเลย ถ้าเกิดใครชอบ
อืมอืมอืม
อาโก้นะ โอ้โฮ รับรอง movie นี้อิ่ม
อืม
บทเท่ทีเดียว เออแต่พอไปจัด
อ่าอาอาอาโกอาโก้คือตัว
air time ให้ตัวละครพวกเนี้ย อืม
ไอกาอาโก้คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีรูปมาตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้อ่าอืมนะครับ
อืม ใช่ ใช่ อา เดี๋ยวเปิดในคอม อา เดี๋ยวผมก็พูดไป ก็คืออาโก้คือตัวเดี๋ยวบอลจะนั่น
น่าจะตัวน่าจะตัวไอ้แมวแมวเนี่ยใช่ป่ะ
แต่ว่าพอ ใช่ ตัวแมวถูกต้องใช่โอ้โฮ
ใช้กรงเล็บเนี่ยเออ
ภาคนี้แบบนั่นเลย จัดเต็มเลย เด่นมาก
อืม
แต่พอจัด air time ให้พวกเนี้ย จริง ๆ อะ ในเล่มเนี้ยก็จะมีตัวละครเยอะอยู่จริง
อืม
ๆแต่ก็ไม่ได้พูดถึงเลย
อืม
ไม่ ไม่โผล่มาเลยก็มี อย่าง Neha อย่างเงี้ย จริง ๆ ก็เป็นตัวละคร เรียกว่าเป็นตัวละคร
อืม
หลักแบบรอง ๆ อะ
อืม มอืม
เออ ยังอุตส่าห์ อุตส่าห์บอกว่ามีเนื้อหาของชั้น สอง แต่ตัวละครนี้ไม่มี จริง ๆ น่าจะโผล่มาแต่เล่ม หนึ่ง เนสฮา หรือแม้แต่ตัวละครที่สำคัญมากของ
ครับ
เอ่อ เล่มนี้ก็คือชิวาทากับริเทน
อ่า
อา ก็จะไป จะมีจริง ๆ เป็น จะมีบทสำคัญเป็นอัศวินเกราะที่มาคู่กันซึ่งจริง
อืม
ๆ เป็นตัวละครรองที่สำคัญมากเล่มนี้โดนตัดบทออกไป
ห่อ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 
จากต้นฉบับพอควร เชื่อผมเหอะ ถ้าเกิดในหนังเห็น สอง คนนั้นอย่างงี้นะ แต่รายละเอียดในต้นฉบับ สอง คนเนี้ยเยอะมากอะ แบบเล่าเป็นเกือบ สี่สิบห้าสิบ หน้า
อืม
ถัดหายไปเยอะ
ครับ
อา แต่มันก็ต้องนั่นแหละ
นี่
อย่างที่บอกอะมันมี air time ของพวกนี้เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้พวกตัวละครที่จะ ร ออกจะรอง ถือเอาให้สำคัญหน่อยก็จะถูกตัดออกไป ก็คือสิ่งที่ไม่เหมือนในต้นฉบับ ก็จะถูกปรับออกมาให้เหมาะกับการเป็น movie หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ ราว ๆ นี้ อา
อืมครับ
อืม ก็คือ Sword Art เนี่ย
นี่
แม้จะ สรุปก็คือ Sword Art เนี่ย ของหนังเรื่องเนี้ย
อืม
แม้จะบิดไปจากต้นฉบับยังไงเนี่ย มันก็ยังอยู่ในสูตรเดิมอยู่
อืมอืม ครับ
เดาเรื่อง คือต่อให้ไม่อ่านนิยายมา มันเดาเรื่องต่อไปง่ายมากเลย ไม่มีอะไรพลิกโผ
นะอ่าฮะอ่าฮะครับ
<chuckles> อุตส่าห์บิดแต่ตอนยัง ถ้าเสียเลยนี่คืออย่างตอนไคลแม็กซ์ อย่างเงี้ย อื้อฮือแบบ
อืม
คือบิด คือมึงบิดเรื่องไม่ได้น้อยแล้ว ท นะ แต่ก็แหมจะทำให้มัน เร้าใจกว่านี้มันไม่ได้เหรอวะ คือ คือพอเข้าใจอะ คือตอนสู้กันมันต้องสูสีหน่อยหนึ่งใช่เปล่า
ครับอ๋อฮอฮอฮอ
เออ แล้วพอพระเอ เออ แล้วพอพระเอกได้ buff มานี่มันก็ตามสูตรสำเร็จอะ คือกลัว สงสัยกลัวไม่รู้มั้งว่า คิริโตะกับพวกพ้องแม่งเทพขนาดไหน มันก็เลยเข้าไปสูตรสำเร็จที่ว่าพอ
อ๋อ
อะไรนะ พอได้ buff มาแล้ว แล้วก็ โอ้ ทุกอย่างก็ราบรื่นเลยบอก โอ๊ย มึง มึงบิลด์
โถ
ตอนกลาง บิลด์ ตอนสู้ตอนกลาง ๆ มาขนาดนี้ มาเพื่อจบแบบนี้ ผมก็ เออ ๆ ก็โอเค ก็ Sword Art อะนะ <chuckles>
เออนะก็ก็สมกับเป็น Sword Art ดีแต่ว่าอ่ะ
ก็คือ เออ
นะถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ยพี่จินว่า Sword Art อ่าออนไลน์นะครับผมก็คือไอ้สแกโซแห่งสนธยาโศกเนี่ย
อืม อา
รวมๆถ้าสมมติให้คะแนนเต็มสิบพี่จินคิดว่าให้สักเท่าไหร่ภาคแรกพี่จินให้ไปเท่าไหร่วะ
อะรายละเอียด ให้ แปด หรือ เก้า เนี่ย จำไม่ผิดให้ เก้า เลยมั้ง
อืมแล้วถ้าภาคสองเนี่ย
เออจำได้เพราะโอ้ โอ้โฮ อา ๆ ๆ สรุปคุณภาพภาพ drop ลงหน่อยหนึ่ง
อืม
เนื้อเรื่องทำออกมากระชับ น่าติดตามกว่าภาคแรก
อ่า
ไคลแม็กซ์จืด <chuckles>
<laughs>
ประมาณนี้ เอ๊ย แต่ แต่สำหรับคนที่อ่านนิยายมาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
หรือ หรือคนที่ติด ต ติดตาม Progressive นี่ ก็คือคนที่อยากดูการผจญภัยของคิริโตะ อาสึนะ ที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในภาพต้นฉบับไง
อืม ครับอืม
ใน ไอแคร์ เออ ถ้าเกิดโดย moment ของอาสึนะกับคิริโตะของภาคเนี้ยทำออกมาได้ดี
ฮอฮอฮอครับ
อา โดยกบ บวกลบข้อดีข้อเสียแล้ว อื้อฮือ แต่ภาพ ถ้าภาพไม่โดดมากจะให้ เก้า เหมือนเดิม แต่
อืม
ภาพมันกระโดดมากเลยขอตัด หนึ่ง คะแนนแล้วกันรอบนี้ ก็คือให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกันครับ
โห นี่ขนาดขนาดเหมือนฟังดูแบบว่าเหมือนมัน
อืม
drop จากภาคแรกพอสมควรนะลดลดลงไปนิดเดียวนะก็ถือว่า
มัน
ถือว่ายังเป็นหนัง
นั่นแหละข้อ ส
หนัง Sword Art Online ที่
อืม
ควรค่าแก่การดูอยู่ป่ะ
มันก็ Sword Art อะคุณ ใช่ใช่เออ
อ่ะ อืมโอเคโอเค
ยังสวย ฉากแอกชันยังดีอยู่ แต่ก็ยัง แหม ก็ Sword Art อะ ถ้าไป จะไปหักคะแนน เพราะว่าคุณเป็น Sword Art มันก็ไม่ถูกใช่เปล่า มันก็ต้อง
อ่าก็ใช่
ฐานมันก็คือตามนั้นน่ะ <chuckles>
อืมอืมอืมเออแต่
สนุกสนุกโดยรวมโอเค
อ่ะ
ดูแล้วเป็นอะไรนะ เป็น คือบิดยังสนุกอยู่ คือผมอะ ก่อนจะไปดูหนังเรื่องเนี้ย ผมเคยอ่านนิยายมาแล้ว
ครับ อืม
ก็ยังดูตอนที่สู้ตอนกลางเรื่องผมยังรู้สึกลุ้นอยู่ ทำให้รู้สึกลุ้นได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว
อืม โอเค
เออ อะไรประมาณนี้ครับผม สำหรับภาคนี้ ใครแฟน Sword Art ก็คือเหมือนเดิมครับผม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
นะครับ